สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ไร่ทิพเกษรนะคะ อันนี้ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ตัดมะพร้าวครั้งวันที่สองแล้วสำหรับสัปดาห์นี้ เรามาดูกองมะพร้าวกันนะคะ นี่ตัดออกมาแล้วจากในสวนในโซนที่สองนะคะ วันก่อนเราตัดไปแล้ว หนึ่งพันเก้า บวก สองร้อยเก้าสิบ เนาะ มาดูวันนี้ มาดูวันนี้นี่ โอ้โห เยอะมากๆเลยค่ะกองพะเนินทึนทึก สวัสดีจ้าแม่พีท <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้กองมาเริ่มเลย ถ่ายรูปหน่อย
ท้ายครั้งเนี่ยยังสวยเลยเนี่ย เห็นเป็นลูกลูกมาลายแน่น
ตรงนี้ก็เห็นอยู่ วันนี้กี่ลูกนับยัง
ยังมากกว่าเมื่อวานอีก
โอ้มากกว่าเมื่อวานอีก
สวยนะแน่นปึ๊กเลยนะ
ทลายมีกี่ลูกคะเนี่ย
บางทลายถึงยี่สิบ
ทางใต้เนี่ยตอนนี้ยางห้าไอ้ห้ากิโลร้อยไม่ใครใส่ปุ๋ยกันแล้ว
นี่นะพ่อ
พี่เก่งสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเลยพ่อก้าพ่อก้า
สวัสดีค่ะ ถ่ายรูปนางแบบหน่อย
โอ้ยนางแบบหัวฟู
ถ่ายไว้หลายรูปแล้วเมื่อกี้ส่งมาในทางไลน์
นางนางแบบหัวฟู
นางนางนางแบบจัดทรงนิดนึงค่ะนางแบบ
เออนางแบบจัดทรง
ครับครับครับเดี๋ยวกลับแล้วเหมือนกันครับ
ครับผมครับผม ครับผมนางแบบสวยเสร็จแล้ว
อ่า สวยที่สุด สวยที่สุดในซอย เพราะในซอยนี้ไม่มีผู้หญิง
อ้อยเนี่ยถ่ายมะม่วงด้วยเนี่ยยังสวยใบตันเลยเนี่ย
อ่ะอ่ะ อ่ะนางแบบก่อน นางแบบก่อนค่ะ
มหาชนกนะคะ
แม่ หนึ่ง สอง สาม
ดูสไลด์นั่นเนี่ยโคตรสวยเลย
เออ สวยจริง
นะ
เยอะมากอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่รับทรัพย์ครับ
รับทุกวันครับ รับทุกวัน
รับทุกวัน
ใช้เงินเก่งต้องหาเก่งสิน้องเก่ง
อ่าใช้เก่งต้องหาเก่ง
ต้อง ต้องมีหมุนเวียนให้มันได้มา
ให้มันพออยู่หลอดไงมนุษย์อ่ะ
ใช้
นี่เขากำลังตัดข้างในอีกอะ
แล้วตัดแล้วแต่ว่าคือกำลังขนออกมา
อ๋อ
กำลังใส่รถเข็นออกมากัน
แอบไปดูหน่อย นี่ตัดไปแล้วนะคะ
ไม่แต่ของพี่เนี่ยลองได้เลยกับไอ้เวอร์ชันกับของตัวฉีดยาตัวใหม่ที่เลยเพราะว่า
อืม กำลังขนกันอยู่ข้างใน <laughs> มาแอบดูทีมงานฟอร์มูล่าวัน <laughs> ทีมงานผลมะพร้าว ดูนะคะเรา
เยอะบอกเอาน้อยๆสามสี่ทลายไป
อันนี้ได้กี่ทลายคะหนึ่งคัน
เอาพี่หกเจ็ดแล้วพี่
หกเจ็ดแล้วนะ
นะ นี่ร้อยกว่าโลมั้งนี่
โอ้โห รถรถจะพังไหม <laughs> โอ้สวยมาก นี่ไปแล้วครับ ฮึบครับฮึบ
เลี้ยว ถึงเบียร์สอง เลี้ยว
มี navigator บอกด้วยเลี้ยว
เยอะ
ลองดู
อืม ช้าดิ
ถ่ายแล้ว
เอา เตือน
นี่ถ้าหนูยกนี่มดลูกเคลื่อนนะ บอกเลย
ยัง
ยัง อยู่มีแต่ริมริมนอกใหญ่ทั้งนั้นเลย
โอ้ยอ้อยสวยใช่ไหมรถเข็นสวยใช่
โอ้ ผิวสวยมากเลยเนาะ
เยอะเลยเนาะ
โอ้โหทลาย
อ่าครับครับ
นี่เราถอยออกจาก
ดกอยู่ริมนู้นด้วยโอ้ต้น ริมนู้นน่ะต้นละสี่สี่อะคิดไปดิ
ต้นหนึ่งตัดได้สี่ทลายเลยเหรอ
สี่ทลาย
โอ
ทลายละประมาณสี่สิบลูก
้
โอ้ สี่ หากไปต้นกับร้อยมั้งอ่ะเอาถึงเจ็ดสิบ
เออ
โห ไปต่อนะครับ เอาฟอร์มูล่าวันไปรับนะครับ
พี่พิษเก็บไอ้นันซะลามาละแขน
แอบเจอแล้วลูกไม่สวย ลูกไม่สวย ลูกเป็นขี้เลื้อนเราต้องกินใช่ไหม อยากจะชิม เงียบ เอาลูกนี้แหละไม่สวยให้แม่พิษเฉาะให้กินหน่อย ขอชิมสักหน่อย
อืม
สวยๆขายไปค่ะลูก
ความสมบูรณ์เปล่าก็ไม่รู้นะ ดูมันก่อนนะ
อ่ะลองดูลองดู
ว่ามันหลุดมันหลุดดีหรือมันหลุดเสีย เดี๋ยวดูก่อน
แต่มันมีน้ำอยู่นะ
มีแต่ว่าเราเรากินเย็นแล้วนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้โอเคอยู่
แวบ ขอบคุณค่ะ
ข้างในไม่ได้เสียนี่
ข้างในไม่เสียเปลือกไม่สวย แต่มันเป็นนิดเดียวเนี่ย ชิมหน่อยนะ อืม หวานเจี๊ยบ อือหือ หวานเจี๊ยบค่ะ หวานเจี๊ยบ
ที่อยู่เป็นเพื่อนกันก็ดีนะ
ได้ยินเสียงฟอร์มูล่าวันกำลังมาอีกแล้วหนึ่งคัน <laughs> นู่น นู่นนู่นมาแล้วมาแล้ว อือหือ นี่ขนาดจะหกโมงแล้วนะ จะหกโมงแล้วนะแม่ หวานเจี๊ยบเลย เอา รุ่นเบรกมือนะครับ ฟอร์มูล่าวัน
อ๋อเพิ่งลืมเอาไฟฉายมาเว้ยจะมืด จะมืดไหมเนี่ย
มืด
ฮะ
มืดแน่
มืด
เยอะอะ
อีกสองสามสี่เที่ยวอยู่เปล่า
เลย
ไปดกอยู่ในนู้นซะเยอะต้องเข็นออก
เออ
โอ้ลูกสวยด้วยเนาะ
ไฟฉาย
แม่แบกก็ไม่ไหวเว้ย
ไฟฉาย
<laughs>
แบกก็จะมาถึงนี่นะเป็นลม
ฟ้าเราไม่ต้องใช้ไฟฉายไหมน่ะเดี๋ยวให้กบเอามา
น่าน่าจะจะ
น่าจะต้องใช้
เลย
เนี่ยทุกทีไม่เท่าไหร่ เพราะนี่เพิ่งห้าโมง
เออ นี่ห้าโมง
โอ้ยเออก็ไม่เท่าไรอะนะ
ห้าโมง ทัน
ดึงลงไป
โอ้ยพลายไม่ต่ำกว่ายี่สิบลูกแล้วเนี่ย
โอ้ทลายเนี่ยยี่สิบไม่อยู่หรอกนะทลายที่ไอ้น้องนั่นน่ะ อยากรู้ไหมของที่ลูก
อ่ะแม่นับให้โชว์หน่อย มีคนอยากรู้ไม่ใช่ว่าเราอะ คนที่ว่าเขารอชมคลิปอะเขาอยากรู้
เอออันนี้ยังล้มยังไม่รู้
อ่ะ ดูสิทลายเนี่ย เอาทลายเนี่ย
เออ
เห็นเห็นกันเลยเนี่ย
จะนับนับได้ไหมเนี่ย
นับได้
ทีละซี่ทีละซี่
ทีละสี่ก็
ทีละซี่เอาขาเอากันไว้ข้างแล้วก็
อะไร หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองลูกนะ แต่ลูกค่อนข้างใหญ่
เออยี่สิบสอง อาจจะถึงยี่สิบสี่เออนี่ยี่สิบสามนี่ลุง
ด้านล่างอีก
เออนาลางอีกยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่จัดไปค่ะ น้ำหวานเจี๊ยบ นี่กินน้ำเสร็จแล้วต้องกินเนื้อด้วย เนื้อกำลังแบบนะ ข้างล่างเป็นวุ้นเลยนะ
เออ
โอ้โห
กำลังเลยดีแกเนี่ย
ดีเหลือเกิน ไม่ต้องอิจฉานะคะทุกคน ถ้าไม่ได้มาหนูก็ไม่ได้กินค่ะ นี่มาแบบว่ามาอยู่เป็นเพื่อนแม่พิษเพราะมันใกล้จะมืดแล้วล่ะ โหกำลังเลยอ่ะ กำลังเป็นวุ้นเลยนะ
อืม
เนื้อแบบนี้กำลังอร่อยเลยอ่ะ
อืม
ขอบคุณครับ นี่ ดึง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  แงม อื้อหือ ฟินเลยมาก โหเนื้อมันเหนียวนุ่มเด้งเนาะ
อืม
ที่เนี่ยเนาะพอเราใช้ปุ๋ยคินแมนกับคู่หูแล้วเนื้อเนื้อมันเหนียวนุ่มเด้งจริงนะมันไม่เหมือนมะพร้าวที่กินข้างนอกอะ่ะ
อืม
มันอร่อยกว่านี่ไม่ได้โม้ อือหือ
อร่อยอ่ะนะ
อืม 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 อร่อยมาก ดูเนื้อ
โอ้โหกองนี่
เที่ยวรถเอาไม่อยู่น่ะ
มาอีกเที่ยวละ
อืม
แล้ว สี่ ยี่หกยี่แปดสามสิบสามสองสามสี่สามหกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่ สี่หกสี่แปดห้าสิบห้าสองห้าสี่ห้าหกห้าแปดหกสิบ หก แปดเจ็ดสิบเจ็ดสี่เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เก้าแปดสิบแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสิบสาม เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อย สี่หนึ่ง สาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก สามสิบสามสองสามสี่สามหกสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่สี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดแปดสี่เก้า ห้าสี่ห้าสองห้าสี่ห้าหกห้าแปดห้าเก้า หกสิบหกเอ็ด ยกไม่ไหวครับ หกสองสาม หกสองหกสาม ห้าหกหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสิบเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแปดเก้าแปดสิบแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดสิบเจ็ด
ไหนดูที่มือหน่อยสิแม่ ก้านละพัน
การละร้อย
ก้านละพันบาท
อ๋อ หกการแล้ว
<laughs> หกก้านแล้วนะหกพันแล้วนะแป๊บเดียว ไปกองนู้นต่อครับ
โอ้โห มากมาย
แม่แบบบ๊ายบาย โหตรงนี้ลูกใหญ่ละ ลูกใหญ่มากเลย
ขณะนี้เรากำลังเช็คมะพร้าวนะคะ ตอนนี้นับไปแล้วพันลูก แล้วก็ <laughs> ดู ขนาด กองมหึมา กำลังเช็คกันอยู่ตรงปูน นู่นค่ะ เช็คกันอยู่มุมนู้นเลยนะคะ บนรถมีละพันลูกนะคะ คราวก่อนเราตัดไป พันเก้าร้อยบวก สองร้อยเก้าสิบเนาะก็สองพันนิดๆละ เพราะฉะนั้นรอบเนี้ย รอบที่แล้วทำเราทำสถิติไว้ สามพันห้าร้อย ลูก รอบนี้เผลอๆเดี๋ยวมาลุ้นกัน นะคะ ว่ามันจะ เกิน สามพันห้าร้อย ไปเท่าไหร่ แต่เกินแน่ๆค่ะ โอ้โห ขนาดว่าที่ขึ้นรถไปนะกองเล็กๆนะ แต่ตรงนี้กองใหญ่มากเนี่ย ดูสิคะเนี่ยใหญ่มาก เดี๋ยวมาช่วยกันลุ้นนะคะ ว่ารอบนี้ เราจะได้ กี่พันลูกนะคะ